อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
โรมาโน่อัปเดตสถานการณ์แข้งใหม่แมนยูหลังบาดเจ็บและแทบไม่ได้ลงสนาม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังออกมาเปิดเผยว่าเมสันเมาท์กองกลางของแมนยูไนเต็ดยังคงอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของปีศาจแดง โรมาโน่กล่าวว่า อดีตนักเตะเชลซีคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่แมนยูไนเต็ดนั่นก็คือเมสันเมาท์และการบาดเจ็บทำให้ตำแหน่งของเขาซับซ้อนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สิ่งสำคัญที่ต้องพูดในที่นี้ก็คือเอริกเทนฮากยืนยันอีกครั้งว่าเขาต้องการนักเตะคนนี้จริงๆ เขามั่นใจในการวิเคราะห์ตัวเอง แน่นอนมันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับแมนยูและเมสันเมาท์แต่เห็นได้ชัดว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสร และเทนฮากเชื่อว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของแมนยู เขาพอใจกับพฤติกรรมของนักเตะนอกสนาม รวมถึงการพยายามฟื้นตัวด้วยวิธีที่ดีที่สุด รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แน่นอนว่าสโมสรคาดหวังถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปในเดือนหน้า แต่พวกเขาต้องการรอ และไม่ต้องการสร้างแรงกดดันจากสื่อ เกี่ยวกับการเลือกนักเตะลงสนาม หรือฟอร์มของเขา เมาท์ย้ายจากเชลซีมาเล่นกับแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์ โดยมีโอกาสลงเล่นไปเพียง 12 นัด และยังยิงประตูไม่ได้เลย แมนยูไร้แข้งสำคัญเกมแดงเดือดเยือนลิเวอร์พูลสัปดาห์หน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมที่ติดโทษแบนในการออกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกแดงเดือดสัปดาห์หน้า ดาวเตะโปรตุเกสรับใบเหลืองที่ 5 ในเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านพ่ายต่อบอร์นมัธไปอย่างหมดรูปด้วยสกอร์ 3-0 โดยใบเหลือง 4 ใบก่อนหน้านี้บรูโน่ได้รับจากเกมเจอสเปอร์ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ไบรตัน และแมนซิตี้ ซึ่งหมายความว่ากัปตันแมนยูรายนี้จะไม่ได้เข้าสนามในเกมแดงเดือดที่จะไปเยือนลิเวอร์พูล โดยซีซั่นที่แล้วพวกเขาโดนถล่มเละ 7-0 ที่สนามแห่งนี้ อย่างไรก็ตามในเกมที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก บรูโน่จะยังสามารถทำหน้าที่เพื่อช่วยทีมลุ้นผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ โรมาโน่พูดถึงข่าวลือแมนยูเตรียมแลกซานโชกับแข้งดังดอร์ทมุนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่มีแผนการจะแลกจาดอนซานโชกับดอนเยลมาเล่นกองหน้าของดอร์ทมุนด์แต่อย่างใด โรมาโน่กล่าวว่า เมื่อ 2-3 วันก่อนเยลมาเล่นเปลี่ยนเอเย่นและตอนนี้เขาอยู่กับกลุ่ม SEC ซึ่งเป็นกลุ่มตัวแทนชาวดัตช์ที่แข็งแกร่งมากในตลาดซื้อขายนักเตะ เราเริ่มได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับนักเตะรายนี้กับแมนยูบ้างแล้ว มาเล่นไม่พอใจดอร์ทมุนด์และเขาไม่มีความสุขที่จะเล่นในตำแหน่งปีกเพราะเขาต้องการเล่นเป็นกองหน้าตัวกลาง แมนยูรู้เรื่องนี้ดีแต่ก็มีติโม แวร์เนอร์ของแอร์เบไลป์ซิกและแซอูกิลาเซ่ที่มีค่าฉีกสัญญา 17.5 ล้านยูโรกับสตุตการ์ดดังนั้นความเป็นไปได้จึงมีหลายอย่าง มีคำถามมากมายเกี่ยวกับข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับเจดอนซานโชแต่ในตอนนี้ผมได้รับแจ้งว่าไม่มีการติดต่อระหว่างดอร์ทมุนด์กับแมนยูแต่นั้นมันเงียบมากสถานการณ์ของซานโชยังไม่คลี่คลายดังนั้นเราจึงต้องมารอดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนมกราคม แต่ณตอนนี้มาเล่นพูดคุยอย่างเป็นทางการภายในกับดอร์ทมุนด์ไปแล้วข้อตกลงการแลกเปลี่ยนยังไม่เป็นรูปธรรมในตอนนี้ โรมาโน่อัปเดตอนาคต DKR หลังตกเป็นข่าวจ่อซบนิวคาสเซิล ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังออกมาเปิดเผยว่าดาวิด DKR อดีตนายด่านแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากนิวคาสเซิลแต่อย่างใด น่าเสียดายที่ผมยังไม่มีอะไรจะรายงานเกี่ยวกับอนาคตของ DKR จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับนิวคาสเซิลแต่ในตอนนี้พวกเขากำลังให้โอกาสมาร์ติน ดูบราฟกาเพราะพวกเขาเชื่อใจ ยังไม่ชัดเจนว่าสถานการณ์นี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ดังนั้นนิวคาสเซิลจะตัดสินใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พวกเขาต้องการทำอะไรในสัปดาห์หน้าในตอนนี้ DKR ยังรอโอกาสที่เหมาะสมในการกลับมาเริ่มต้นอาชีพใหม่อีกครั้ง ห้องสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้รักษาประตูวัย 32 ตกเป็นข่าวพัวพันกับนิวคาสเซิลอย่างหนักหลังจากนิกโป๊ปผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวโดยรายงานอ้างว่า DKR ถูกทาบทามให้ไปเฝ้าเสาในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค นับตั้งแต่ย้ายออกจากแมนยูหลังหมดสัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา DKR ก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดจนถึงเวลานี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างสถิติงามไส้ขึ้นมาอีกชิ้นด้วยการแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่าตลอดช่วงหลายสิบปีที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่งเก้าอี้ทำทีม แมนยูภายใต้การนำของเอริก เทนฮากสร้างสถิติขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยการแพ้คาบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นนัดที่ 35 ซึ่งมากกว่าตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีที่เซอร์อเล็กทำทีมอยู่เสียอีก ในช่วงการทำทีมของเซอร์อเล็กที่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือ 13 สมัยใน 21 ซีซั่นระหว่างปี 1992 ถึงปี 2013 นั้นแมนยูพลาดท่าแพ้เกมลีกในโอลด์แทรฟฟอร์ดเพียงแค่ 34 เกมเท่านั้น ล่าสุดแพ้บอร์นมัธแบบหมดสภาพ 0-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้เป็นการแพ้คาบ้านครั้งที่ 35 เข้าไปแล้วนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือเมื่อ 10 ปีก่อน สำหรับในยุคของเทนฮากปีศาจแดงแพ้คาบ้านในเกมลีกซีซั่นนี้ 4 ครั้งแล้วแม้ที่ผ่านมาจะไม่ถึงครึ่งทางของซีซั่น ส่วนซีซั่นที่แล้วพวกเขาแพ้แค่ 1 เกมเท่านั้นคือในนัดที่เปิดสนามแพ้ไบรตัน 1-2 ส่วนการแพ้คาบ้านในลีก 4 ครั้งของซีซั่นนี้ประกอบไปด้วยแพ้ไบรตัน 1-3 แพ้คริสตัลพาเลซ 1-0 แพ้แมนซิตี้ 0-3 และแพ้บอร์นมัธ 0-3 นอกจากการแพ้คาบ้าน 4 นัดในลีกแล้วซีซั่นนี้ก็ยังมีเกมที่แพ้กาลาตาสราย 2-3 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกและแพ้นิวคาสเซิล 0-3 ในศึกคาราบาวคัพคาบ้านด้วยเช่นกัน ริชาร์ด คลีกูรูฟุตบอลแห่งบีอินสปอร์ตกล่าวหาว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมแมนยูไนเต็ดตั้งใจทำให้ตัวเองโดนใบเหลืองเพื่อจะได้ไม่ต้องลงเล่นในเกมหน้า แมนยูแพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธคาโอลด์แทรฟฟอร์ด 0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ข่าวร้ายคือต้องเสียบรูโน่ แฟร์นันด์ในเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเพราะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ จังหวะใบเหลืองของบรูโน่เกิดจากการที่เจ้าตัวออกอาการไม่เห็นด้วยกับผู้ตัดสิน ต่อเรื่องดังกล่าวริชาร์ด คลีกูรูคนดังเปิดเผยว่าการกระทำของบรูโน่เป็นการจงใจให้โดนใบเหลืองเพราะไม่อยากลงเล่นเกมที่จะเจอกับหงส์แดง ตอน 10 นาทีสุดท้ายแมนยูไม่เล่นเกมบุกแล้วมันอาจจะโดน 4-5 ลูก ผมคิดว่าเขารู้สัปดาห์หน้าจะเป็นวันที่แย่สำหรับสโมสร บรูโน่ไม่อยากเล่นเกมแดงเดือดเพราะกลัวเจอฝันร้ายเหมือนปีที่แล้ว ผมคิดว่าเขารู้นะถ้าโดนใบเหลืองแล้วจะทำให้พลาดเกมต่อไปมันเป็นบทสรุปของเขาได้เลยเขาไม่ใช่กัปตันทีมไม่ใช่ผู้นำ ตำแหน่งเขาเป็นคำถามจากกัปตันแมนยูตัวจริงอย่างรอยคีนมานาน แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดโพสต์โซเชียลมีเดียของตัวเองหลังจากเห็นต้นสังกัดแพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธยับเยิน 0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงเพิ่งฉลองรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมและประตูยอดเยี่ยมของเดือนที่ผ่านมาแต่กลับถูกผู้มาเยือนที่ถูกมองว่าเป็นรองรัวประตูใส่จากโดมินิกโซรันกี้ฟิลิปบิลลิงและมาร์กอสเซเนซี่ หลังจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแกรี่ เนวิลโพสต์ข้อความซัดทีมเก่าที่ผลงานย่ำแย่ว่า ไร้ความคงเส้นคงวาเป็นผลลัพธ์ที่เลวร้าย แมนยูจะเผชิญหน้ากับบาเยิร์นมิวนิกในการลุ้นเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธตามด้วยการออกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลจ่าฝูงในวันอาทิตย์ บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดออกมายอมรับทีมของตนมีฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาหลังแพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธ 0-3 เดอะเชอรี่ได้ประตูนำเร็วจากโดมินิกโซรันกี้ครึ่งหลังบอร์นมัธก็มาบวกเพิ่มได้อีก2ประตูจากฟิลิปบิลลิงและมาร์กอสเซเนซี่ในเวลาห่างกันเพียงแค่5นาที นั่นทำให้แมนยูแพ้ไปแล้ว7จาก16นัดในพรีเมียร์ลีกขณะที่ทั่วรายการพวกเขาก็แพ้ไปถึง11นัดแล้ว ขณะที่แพ้ด้วยสกอร์ 3-0 คาบ้านถึง3ครั้ง วันนี้เราทำผิดพลาดหลายอย่างบอร์นมัธสมควรได้รับชัยชนะในวันนี้ พวกเขามีความเข้มข้นมากกว่าเรากระตือรือร้นมากกว่าเราและเราควรมีฟอร์มที่ดีกว่านี้ เราควรคาดหวังถึงความเข้มข้นของเกม เราไม่คงเส้นคงวามากพอหากคุณต้องการอยู่ในระดับท็อปคุณต้องทำในทุกๆ3วัน มันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าเราต้องการยกระดับของเราในทุกเกมถ้าคุณลดระดับลงแค่เล็กน้อยคุณก็จะถูกลงโทษ พี่สอบถามม้าขาวโอกาสย้ายทีมของกีราซี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอบถามโอกาสการคว้าตัวแซอูกีราซี่ศูนย์หน้าตัวเก่งของสตุตการ์ดที่ระเบิดฟอร์มเก่งยิงประตูในช่วงต้นฤดูกาลนี้สกายเยอรมันรายงานว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของกีราซี่และได้สอบถามโอกาสการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมไปยังต้นสังกัดแล้ว กิราซี่วัย 27 ยิงไปแล้ว 16 ประตู ตามหลังแฮร์รี่เคนของบาเยิร์นมิวนิกเพียง 2 ประตู ทำให้ศูนย์หน้าทีมชาติกินีได้รับความสนใจและถูกจับตามองจากหลายยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ข้อมูลจากโฟลเรนเฟตเทนเบิร์กแห่งสกายเยอรมันระบุว่ากิราซี่มีค่าฉีกสัญญาไม่ถึง 20 ล้านยูโร จึงถือเป็นโอกาสทองสำหรับสโมสรที่ต้องการคว้าตัว และตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ยังไม่มีการตอบตกลงใดๆทั้งสิ้นระหว่าง 2 สโมสร แม้กิราซี่ปรารถนาจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกและพร้อมคุยจริงจังกับแมนยูในเดือนมกราคมนี้ แต่แผนการที่แท้จริงของเขายังเหมือนเดิมก็คือ อยู่รับใช้สตุตการ์ดไปจนจบฤดูกาล สำหรับแมนยูไนเต็ดกำลังมองหาศูนย์หน้าอีกตัวเลือก หลังทีมชุดปัจจุบันดูเหมือนจะมีเพียงลาสโมส ฮอยลุนที่เป็นตัวความหวัง เพราะไม่สามารถพึ่งพาอองโตนี่มาซิยาวได้อย่างที่ควรจะเป็น